ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรโครงการถนนสายวัฒนธรรม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลฝางคำและอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดทำโครงการถนนสายวัฒนธรรม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะนำข้าวสาร อาหารแห้ง นมจืด และเครื่องอุปโภคบริโภคนำไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง และเด็กแรกเกิด ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี จึงขอเชิญชวนทุกท่าน และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันทำบุญตักบาตร และบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อจะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง และเด็กแรกเกิดในพื้นที่ตำบลฝางคำ วันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา เจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณถนนตลาดนัดบ้านคำก้อม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี และขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้